สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมแปลงลูกค้านะครับ ที่เราได้ขุดไว้แล้วนะครับบนพื้นที่หกไร่นะครับ อยู่ที่อำเภอวังทอง พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับทางเจ้าของแปลงต้องการปรับพื้นที่ตรงนี้เพื่อเป็นพื้นที่อาศัยนะครับ พักผ่อนของทางเจ้าของแปลงนะครับ เรามีการขุดนะครับ ขุดในเรื่องของการทำแนว คันล้อมหรือว่าถนนนะครับ ถนนตรงนี้จะมีความกว้างตามที่เราเห็นเลยนะครับ มีความกว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ มีความสูงที่สองเมตรนะครับ ถือว่า มีความสูงมากนะครับ โอกาสในเรื่องของดินสไลด์ก็มีสูงนะครับ ดังนั้นทางเจ้าของแปลงนะครับ ก็เลยได้อาศัยในเรื่องของ มาแนะนำว่าวิธีการทำพืชคลุมดินนะครับ ในเรื่องของต้นกระดุมทองนะครับ ต้นกระดุมทองนะครับ ดูสังเกตดูที่ดอกนะครับ ดอกสวยเลยนะครับ ก็ ปลูกนะครับ เพื่อเป็นไม้คลุมในเรื่องของดิน หน้าดินในเรื่องของการป้องกันดินสไลด์นะครับ ลองดูเลยนะครับว่ามองดูไกลๆนะครับ เห็นเลยว่าเป็นแนวเป็นทิวสวยงามเลยนะครับ เป็นพืชคลุมดินอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับแนวเพื่อนบ้านนะครับ พอมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางเจ้าของแปลงนะครับ ก็มีการปลูกหญ้านะครับ เป็นหญ้ามาเลนะครับ ตอนนี้กำลังปลูกหญ้าฝั่งนี้เป็นหญ้ามาเลเพื่อที่ แทนไว้ตรงนี้ก็คือเป็นโคกเพื่อสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังจำลองในเรื่องของป่าขึ้นแล้วนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ นะครับ เห็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นการเอาไม้ล้อมมาปลูกนะครับ เพื่อให้เห็นผลได้เร็วที่สุดนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาฝั่งนี้เลยครับ มาดูว่า ฝั่งที่เป็นบ้านของตัวเองนะครับตั้งท้ายของแปลงนะครับ ก็มีการทำในเรื่องของปลูกหญ้าคุมในเรื่องของ การป้องกันดินสไลด์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นหญ้ามาเลยนะครับ ซูมดูได้เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับเห็นเป็นแนวนะครับ เป็นหญ้ามาเลยนะครับ ปลูก ปลูกในเรื่องของ slope ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นวิธีเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ วันนี้ที่นำมาฝากสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ทีมงานนะครับ ที่ติดตามทางทีมงานดาบวินัยรถขุดอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากคลิปเล็กคลิปน้อยประมาณนี้ครับ โอกาสหน้าเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ